ตี 3ของทุกคืน เสียงเห่าโหยหวนของเจ้าทอง สุนัขวัดหน้ากำแพงเก่าทำเอาชาวบ้านพากันหลอนจนไม่มีใครกล้าเดินผ่าน เพราะทุกคนปักใจเชื่อว่ามันกำลังสื่อสารกับวิญญาณร้ายที่มองไม่เห็น เจ้าทองสุนัขพันทางที่มีรอยแผลเป็นบนจมูก มักจะยืนจ้องความว่างเปล่าด้วยท่าทีดุดัน สลับกับการขู่คำราม จนถูกชาวบ้านรำคาญ และปาสิ่งของขับไล่ โดยที่ไม่มีใครเฉลียวใจเลยว่า ภายใต้ความมืดมิดนั้น มีความตายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เด็กๆ จนกระทั่งเจ้าอาวาสตัดสินใจตรวจสอบกล้องวงจรปิด ภาพที่ปรากฏทำเอาทุกคนถึงกับเข่าทรุดและพูดไม่ออก เพราะในเงามืดหลังกำแพงเก่า มีงูจงอางยักษ์ขนาดมหึมากำลังชูคอแผ่แม่เบี้ย พยายามจะเลื้อยผ่านช่องแคบเข้าไปยังหอนอนของเด็กวัดที่กำลังหลับใหลอย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ทองไม่ได้เห่าผี แต่มันกำลังเดิมพันด้วยชีวิตเข้าแลก เพื่อต่อสู้กับมัจจุราชเงียบเพียงลำพังมาตลอดทั้งคืน แววตาที่เด็ดเดี่ยว สลับกับรอยเขี้ยวที่พยายามโจมตี คือหลักฐานของความจงรักภักดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อความจริงเปิดเผยคำด่าทอจึงกลายเป็นน้ำตาแห่งความสำนึกผิด เพราะในขณะที่ทุกคนหวาดกลัวในสิ่งที่ไม่มีตัวตน เจ้าทองกลับยืนหยัดสู้กับความตาย เพื่อรักษาชีวิตของทุกคนไว้ ด้วยหัวใจที่กล้าหาญเกินกว่าที่ใครจะคาดถึง